มันก็วิ่งได้แล้วนะ
กระชายวิ่งแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้กระชายวิ่งแล้วนะคะน้องกระชายอันแน่อันแน่แม่เขาพาเล่นค่ะ แม่พาเล่นแม่เล่นลูกแรงมากเลยดู ทุกคนแม่นะน่ะ แม่ทำไมเล่นลูกแรงจัง ดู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 กระชายกระชาย อารมณ์ดีทุกคนชอบเล่นแม่เล่นลูกแรงแรงแม่อันนี้แม่นะคะนี่แม่ มาเร็วกระชายมาเร็ว กระชายมาเร็วมาเร็ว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 กระชายเร็ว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 กระชายวิ่ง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  อ่ะกระชายวิ่ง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 กระชายวิ่ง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 อันแน่ กระชายวิ่ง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  กระชายจ้ากระชายจ้าทุกคนคะวันนี้เป็นวันครบรอบกระชายหนึ่งเดือนเต็มนะคะ หนึ่งเดือนเต็มนะคะน้องกระชายค่ะทีแรกกังวลว่าจะวิ่งไม่ได้กังวลว่าจะยืนไม่ได้เลยแหละเนาะทีแรกแต่เห็นไหมคะ ทุกคนตอนนี้เป็นไงโห แบบ ตามแทบจะไม่ทันเลยนะคะตอนนี้ หนึ่งเดือนเต็มแข็งแรงสมบูรณ์แล้วค่ะและที่สำคัญวิ่งเก่งด้วยค่ะเป็นไง จากที่กังวลว่าจะวิ่งไม่ได้ตอนนี้คือแบบนี่นี่ นี่ทุกคนตอนเด็กๆค่ะเขาจะแบะแหละ กระชาย กระชายกระชายออกมาอย่าเข้าไป กระชาย ไปหาแม่กันเถอะไป กระชาย นี่มันไปไปเดี๋ยวไปไปนู่นๆไปดูเขาเดินเล่นกันไปดูเขาเดินเล่นกันกึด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  วิ่งเร็วมากเลยทุกคนดูดูอ่า กระชาย กระชายกระชายกระชายนั่งแล้วค่ะกระชายนั่งแล้วค่ะอ้า กระชาย กระชายนั่งกระชายนั่งเร็วกระชายนั่ง กระชายโหเธอจะทำอะไรยิมนาสติก <laughs> กระชาย ขาเธอนี่แบบ เขาเรียกอะไร ยิมนาสติกได้เลยนะนี่ กระชายกระชาย กระชายกระชาย ตอนนี้ค่ะทุกคนน้องกระชายก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ วิ่งตามทุกคนเห็นไหม เราหอบแล้วค่ะ หอบแล้วค่ะ เราหอบแล้วนะคะตอนนี้กระชาย ไม่ขอวิ่งตามแล้วนะเหนื่อยแล้วกระชายไม่วิ่งตามแล้วนะเหนื่อยแล้ว โอ้ ทุกคน ไปทางไหนอ่ะ ดูดูเอ้าไม่ได้เนี่ยชอบมาตรงที่ล้างจานไม่ได้ กระชายกระชายหิวน้ำหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนโอ้ย ไปงั้นเดี๋ยวแม่หาน้ำให้กินเนาะ ขอบคุณแม่แม่ก่อนที่มารับชมกระชายเลยขอบคุณค่ะ กระชายขอไปกินน้ำก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ